เพิ่นเข้มงวดให้มีใบอนุญาตเนื้อที่จำกัดของบ่อเกลือมันก็เลยอยู่บริเวณ ขอบเขตจำกัด ให้คือว่ามันกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแม่นบ่เพิ่นก็เลยให้อยู่กักเพิ่นกักบริเวณนี้ให้เฮ็ดอยู่ในบริเวณนี้แล้วก็อยู่บ่อนั่นคือ กักกักบริเวณขยายเกินนี้บ่ได้ อันแต่ว่าของน้านี่น้ามาอยู่พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแต่ว่าเขาเจ้าหันอยู่ตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อย ยี่สิบห้า ยี่สิบหก สมัยตะกี้หันมันยังบ่มีใบอนุญาต มีใบอนุญาตหันปีสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า มีใบอนุญาตมานั่น อนุญาตเป็นโรงงานอุตสาหกรรม ห้าปีต่อทีหนึ่ง ค่าธรรมเนียมห้าพันเฉพาะของ ไอ้ต่ออายุ แต่ว่าภาษีอุตสาหกรรมพันห้าต่อปี เหลือหันกับภาษีรายได้บัดเสียอยู่อำเภอแล้วก็เสียอบต.โรงเรือนละร้อยห้าสิบ หลายอย่างอยู่ คือหน้านี่ ถ้ามาถึงว่าจังไดถ้าบ่ได้ต้มเกลือนี่ก็บ่มีเงินส่งลูกเรียน พี่นี่ แต่จะจะเฮ็ดหยังมันนี่ก็เน่าปลูกมันก็ได้แต่ต้นทุนอันสองปีมันนี่มันก็เน่าข้าวก็ได้แต่พอได้กิน ก็เลยหันมาต้มเกลือ ก็พอได้อันลูกน้องอันต้มเกลือก็ได้กินน้ำต้มเกลือเพราะว่า ต้มเกลือแต่ละมื้อนี่ได้ค่าแรง แปดร้อยเก้าร้อยก็ได้ใช้ในครอบครัวได้ต้มปึ๊บขายเกลือปั๊บค่าแรงก็จ่ายปั๊บ เออมันก็ไปนำกันจังซี่หั้นนะ ปั้นจ้างสร้างปั้นขาเตาห้าพันหม้อซื้อแผ่นเหล็กประมาณสองหมื่น สองหมื่น สามหมื่น ต้นทุนเออค่าแผ่นเหล็กค่าช่างออกหม้อค่าช่างปั้นขาเตา
มื้อนี้นะครับจะเอาเกลือไปขายทางจังหวัดอุบล
อุบล
ราชธานีครับ
แต่อุบล เรามาเอาหม้องนี้ประจำเลยบ่ครับรึจั่งใด
มันก็ส่วนหลายหลักๆก็อยู่นี่ ประจำครับตามออเดอร์ คันนี้ผมใส่ได้สิบตันครับสิบตันสิบตันร้อย มื้อนี้สิบตันร้อย
ครับ ส่วนมากเราเอาไปส่งหม้องใดครับ
ก็มันเป็นร้านค้าครับเป็นร้านค้าแล้วก็เป็น เป็นนายหน้าขายอีกเทื่อหนึ่ง
จะมีรถเล่รถเล่คือรถปิกอัพมารับรับเขาไปขายแถวทางมุกดาหาร ยโสธรมุกดาหารอุบล แล้วก็รถสิบล้อ แล้วก็พักอันนั้นสิบล้อนี่จะไปกรุงเทพ สิบล้อนี่ซื้อเป็นกระสอบแล้วก็จะไปให้ลงลงลงผสมไอโอดีน
ครับ
เออแล้วก็ภาคเหนือ ขึ้นเหนืออยู่บางครั้ง
ครับ
เขาก็มาเอาแต่ว่าส่วนมากหัน เขาขายอย่างเดียวเขาบ่ได้ส่งมันแต่ว่าขายอยู่บ่ สองพันสอง
สองพันสอง
อันมันถึงว่าขายเส้นรถสิบล้อละสองพันสองขายให้รถปิกอัพมันสิมันเขาซื้อเป็นตันสองตันเขาก็ปลีกย่อยกันสองพันสาม
ครับ
แต่ว่าราคาขายนี่ขายสองพันสองเขาจะเอาก็ไปขายเล่น้ำบ้านเฮาเฮ็ดปลาอันปลาร้าปลาอันปลาแดกเฮ็ดปลาส้มปลาหยัง คือ อยู่นี่เนาะเขาก็เอาไปเฮ็ดน้ำมันแล้วโรงงานเขาเฮ็ดน้ำปลา เฮ็ดปลาร้า แล้วก็อันเล่ขายเฮ็ดปลาเผา